อุ้ยใครดับไฟวะเฮ้ยใครดับไฟมันเกิดอะไรขึ้นใครก็ได้ช่วยผมด้วยใครก็ได้ ใครก็ได้เอ้ยโอ้ใครเนี่ยอุ้ยอุ้ยเทพเทพโอ้ยเทพทูนะครับแพลตฟอร์มเติมเกมคุณภาพนะครับผมบอกเลยว่าครับแก้วนะครับแพลตฟอร์มเติมเกมคุณภาพนะครับเติมง่ายได้ทันทีนะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่ได้ใช้ ไอ ดี Password นะครับปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพียงแค่คุณใช้ ยู ไอ ดี เท่านั้นก็สามารถเติมได้แล้วนะครับและที่สำคัญก็คือเติมถูกมากกว่าเติมเองในร้านเกมแบบแน่นอนนะครับเติมถูกมากนะครับจากแพ็ค สามพัน เหลือ สองพันห้าร้อย อันนี้ก็มีภาพนะครับแล้วแต่ช่วงเวลาด้วยนะครับผมเป็นระบบอัตโนมัตินะครับเติมง่ายนะครับไม่ผ่านใครนะครับเติมด้วยตัวเองเติมง่ายได้ทันใจนะครับเทพไวเก่งไวต้องเทพทูนะครับผมในณวินาทีนี้กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมRERA BEAMนะครับและในวันนี้นะครับผมก็อยู่ตามชื่อคลิปแล้วก็ปกคลิปนั่นเองนะครับก็คือการ์ดหนอนแดงการ์ดใส่สวมเกราะที่ยืนเมืองดีที่สุดนะครับยืนพื้นดีที่สุดสำหรับสายป้องกันสายถึกนะครับทำไมหนอนแดงถึงยืนพื้นดีที่สุดนะครับหรือว่าไม่มีอะไรจะใส่เอะอะสายป้องกันใส่อะไรนะครับเริ่มต้นเลยใส่หนอนแดงเพราะอะไรนะครับมาดูกันดีกว่านะครับโดยที่หนอนแดงเนี่ยคุณสมบัติมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยนะครับเมื่อเราใส่เข้าไปในส่วนของเกราะนะครับจะทำให้ชุดเกราะของเราเนี่ยเปลี่ยนเป็นธาตุ poison นะครับแล้วก็เมื่อเรายัดสมุดก็จะทำให้เราเนี่ยเมื่อสวมใส่การ์ดหนอนแดงด้วยนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยมี Poison Resistance ด้วยนะครับการเกี่ยวกับธาตุพิษนะครับดังนั้นนะครับเราควรจะใส่หนึ่งฝากหนึ่งนะครับเพื่อให้ได้ผลประโยชน์ที่ดีที่สุดนะครับเมื่อเราใส่และเกราะเราเป็นพิษนะครับจะทำให้เราถึกขึ้นอย่างไรนะครับเรามาดูตรงนี้นะครับที่ขวดยาตรงนี้นะแล้วก็เลื่อนลงมาชั้นด้านล่างเลยนะครับที่เป็นสมุดสีแดงนะครับบันทึกนักเดินทางนะครับกดใช้งานนะฮะมันจะมีโฟลเดอร์ monster แล้วก็ไกด์สำรวจนะครับอันนี้คือตาราง stat หักล้างในที่นี้คืออะไรนะครับเวลาเราเล่นนะครับเราจะเล่นชนะท่านู้นชนะท่านี้นะครับมาดูที่นี่นะครับเหมือนแบบว่าเราเล่นธนูนะครับเราต้องไปตี monster ที่เป็นธาตุน้ำนะครับเราต้องใช้ธนูอะไรเราต้องใช้ธนูลมนะครับเพราะว่าธนูลมตีธาตุน้ำเข้าสองเท่านะครับแปลว่าเราตีธาตุน้ำเพิ่มขึ้นแรงขึ้นอีกนะครับอย่างเช่นเราอัด damage ปกติหนึ่งร้อยนะถ้าเราแบบว่าถ้าชนะเราก็จะได้เป็นสองร้อยมาเลยอะไรประมาณนี้นะครับกลับกันนะครับถ้าเราใส่เป็นของกันเราก็จะใช้ตรงนี้นะครับเป็นส่วนต่อรองกันได้นะครับผมจะให้ดูยังไงนะครับแถบตรงนี้นะครับด้านล่างลงไปนะครับตรงนี้นะคือคนทำ damage นะครับแล้วก็ข้างบนนี้ให้เป็นแบบว่ารับ damage นะครับธาตุที่รับ damage อันนี้ธาตุที่ทำ damage นะครับ damage เข้าไปอันนี้คือป้องกันออกมานะครับดังนั้นนะฮะเรานะครับสวมใส่เป็นเปลี่ยนเราเป็นเกราะปุ๊บเราจะเป็นผู้ถูกกระทำนะครับแปลว่าเราเนี่ยจะเป็นธาตุพิษนี้นะครับแล้วก็สมมุติว่า monster หรือใครก็ได้นะครับยิงธาตุลมออกมานะจากปกติจะเข้าเราหนึ่งใช่ไหมครับจะเหลือแค่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับแปลว่าเราจะบล็อก damage ไปได้ ศูนย์ จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ค่อนข้างจะเยอะมากๆนะครับ ไม่ใช่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ สิ เราจะสมมุติว่าเขาตีมาร้อยหนึ่งเราบล็อก damage ได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยประมาณนี้นะครับ ก็คือตีมาร้อยหนึ่งจากปกติจะตีเราเข้าร้อยเหลือ เจ็ดสิบห้า อะไรอย่างนี้นะฮะ หรือว่าใส่เป็นธาตุดินลงมาปุ๊บ ตีเราที่เราเป็นธาตุพิษปุ๊บ เราก็จะลดทอน damage นะครับ จะเข้าเราเพียงแค่ เจ็ดสิบห้า นะฮะ ถ้าตีเข้ามาร้อยหนึ่งจะเข้าเราแค่ เจ็ดสิบห้า นะครับ อันนี้ก็คือธาตุดินน้ำลมไฟนะครับ ตีเข้าเราจาก หนึ่งร้อย เหลือ เจ็ดสิบห้า หมดเลยนะครับ แล้วก็พวกธาตุแปลกๆนะ ถ้าเป็นธาตุ Shadow นะครับ จากปกติตีเข้าเรา หนึ่งร้อย ใช่ไหม เหลือ ศูนย์จุดสองห้า ก็เหลือ ยี่สิบห้า ครับ ลดไปได้เยอะมากเลยนะครับ ธาตุแปลกๆเนี่ย ธาตุ Undead อะไรอย่างเงี้ย ตีเราเข้าแค่ ยี่สิบห้า เท่านั้น จากปกติ ร้อยหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ หน่วยที่ผมแทนนะครับ ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าตี Holy มาอาจจะแรงกว่าหน่อยนะครับ ซึ่งส่วนน้อยมากๆนะครับ ที่ธาตุ Poison นะครับ เมื่อเราเป็นธาตุ Poison แล้วโดนตีแล้วมันจะแบบเจ็บกากเลือดนะครับ เนี่ย จะเป็นอย่างเงี้ย แค่นี้เลยนะครับ มีแค่ normal attack ที่ตีเราเสมอตัวกับธาตุอันนี้นะครับ ธาตุ Holy นะครับ ซึ่ง Holy เนี่ยเป็นแค่พระเท่านั้นที่จะ Holy ใส่เราได้ หรือว่าเคลือบธาตุนะครับ ส่วนใหญ่เลยนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเราลงดันนะครับ เราลงดัน monster ทั่วๆไป ไม่รู้จะใส่การ์ดอะไรดีนะครับ ผมว่าการ์ดตัวนี้เนี่ย การ์ดหนอนแดงเนี่ย กัน damage ได้ดีกว่าบอกแบบว่าถ้าเกิดเทียบเท่ากับเราใส่พวกชุดวิทชุด max เอช พี นะครับ มันก็เพิ่มเลือดได้แหละ แต่มันจะดีเท่าหนอนแดงหรือเปล่านะครับ แต่สำหรับตัวผม ผมว่าหนอนแดงนี่ค่อนข้างจะครอบคลุมสุดๆนี่ครับ เป็นการ์ดยืนพื้นคุณไปเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ๆคุณอยากกันตรง natural นี้นะครับ เนี่ยแต่เอ่อ nature นะครับ นี่นี่ nature นะครับ natural อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เราอยากจะกัน damage ปกตินะครับ เราต้องใส่การ์ดอะไรนะครับ เราต้องใส่การ์ด Ghost นะครับ เพื่อที่จะทำให้ damage ปกติปกติเนี่ยเหลือ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ จากตีเราเข้า หนึ่งร้อย นะครับ เหลือแค่ ยี่สิบห้า นะ ก็ใส่ Ghost กันกันได้นะครับ แต่เป็นการ์ด Ghost อะไรอย่างนี้ เราอาจจะ adapt ระหว่างหนอนแดงกับ Ghost นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราใส่หนอนแดงแล้วใส่ Ghost อะ เท่ากับว่าเรากันแทบทุกธาตุบนโลกใบนี้เลยนะครับ ที่ไม่ใช่ธาตุ Holy นะ ดังนั้นก็คือการ์ดเกราะยืนเมืองที่ผมแนะนำก็จะเป็นหนอนแดงนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากสลับเป็น Ghost ก็แล้วแต่นะครับ เพื่อกันมากที่สุดนะ อย่างเช่นการ์ด Ghost กันอะไรได้ดีที่สุดนะครับ กัน damage กายภาพ แล้วก็กันมองอาชูรานะครับ แต่เดี๋ยวนี้นะครับมองอาชูราคือมองมันเปลี่ยนธาตุเราแล้วนะครับ การ์ด Ghost ใบนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์อะไรเท่าไหร่นะครับ อาจจะใช้ประโยชน์ในช่วงของการลงดันธนาทอสนะครับ ชั้น หนึ่ง สอง สาม อะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่าดันธนาทอสเนี่ย ชั้น หนึ่ง สอง สาม หรือดันแป้งดันแฟชั่นอะไรพวกเนี้ยมันมันมี monster ที่ตีเราเป็นธาตุ neutral อยู่นะครับ ก็อาจจะเป็น Ghost กันได้ แต่หลักๆนะครับ ตามชื่อคลิปหัวข้อที่เรามาคุยกันในวันนี้ก็เป็นการ์ดหนอนแดงยืนพื้นนะครับ ส่วนเกราะที่ดีที่สุดสำหรับสายแท้งนะครับ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมเลยนะฮะ แล้วก็การดูตารางเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับจำเอาไว้นะครับ ตรงนี้นะฮะคือ damage ของที่ผู้ที่จะทำเข้าไปนะครับ แล้วก็นี่คือฝ่ายรับนะ ฝ่ายป้องกัน แล้วก็ตรงเนี้ยคือฝ่ายทำ damage อันนี้ฝ่ายรับนะครับ อย่างเช่น ถ้าเราดูว่าเราจะตี monster ธาตุไหน เราก็ดูเนี้ย หรือว่าเราจะรับธาตุไหนได้บ้าง เราก็ สลับพลิกแพลงไปอย่างที่ผมได้เล่ากันนะครับ ว่าของดีจริงๆนะครับเฮียไม่จำเป็นต้องเก็บไว้นะครับ โดยวิธีได้มาของการ์ดหนอนแดงในใบนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อนะครับ ที่จะบอกว่าฝากหนึ่งแล้วก็ใส่หนึ่งนะครับ สามารถหาได้จาก dungeon ดันลิฟต์นี้นะครับ ก็จะเป็นดันลิฟต์อันนี้นะครับ ตรวจสอบเป้าหมายนี่ครับเนี่ยผ่านความยากสูงสุดเราก็ได้แล้วนะครับสองใบมาก็คือใส่หนึ่งฝากหนึ่งก็ครบถ้วนแล้วนะครับสำหรับการได้การ์ดหนอนแดงไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข้อมูลตรงนี้ที่อยากจะมาเผื่อแผ่เพื่อนๆนะครับเผื่อใครยังงงกับการดูธาตุนะครับ ซึ่งตอนแรกๆเนี่ยผมค่อนข้างจะงงมากเลยนะ ว่าแบบเราชนะธาตุกันยังไงก็ดูกันยังไงนะครับ ก็ดูกันอย่างนี้นะ กดตรงนี้นะครับนะ แล้วก็ตรงนี้ไกด์สำรวจตรงนี้นะครับเนี่ยคนทำ damage คนรับ damage นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการดูธาตุนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับ หรือว่าเห็นว่าช่วงนี้เป็นประโยชน์กันนะครับ ก็คือฝากติดตามกันได้นะครับ กด subscribe ไลค์แชร์กันได้นะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ เพราะว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยใส่หนอนแดงกันเนี่ย เพราะว่าผมไปตีตรงนี้มานะครับ เกี่ยวกับที่ผมเอามาทำเป็นคลิปนะ เพราะว่าบางคนหรือว่าแบบใส่การ์ด Max เอช พี อย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเทียบกับใส่การ์ดหนอนแดงที่ลด damage แล้วเนี่ย การ์ดหนอนแดงนี่คือคมกว่าเยอะนะครับ อย่างเช่น บางดันที่เราลืมไปเลย แล้วก็เราไม่ทันสังเกตนะครับ ผมเพิ่งสังเกตกันแล้วพอใส่อย่างนี้ทั้งทีมปุ๊บตัวเราเนี่ยถึกขึ้นทันทีเลยนะครับ ก็จะเป็นในดันของส่วนของอันนี้นะครับ ดันหอเด็ดดาวนะครับ ไม่ใช่หอเด็ดดาวหอกลุ่มดาวนะครับ นี่นะครับ ในชั้นที่สามนะ ผมผมเพิ่งเคลียร์เสร็จนะครับ เพราะว่าในชั้นที่สามเนี่ย สุดท้ายเจออะไรนะครับ เจอเป็นพวก Dark Illusion นะครับ แล้วก็ไอ้หน้าหล่อ Wasteland Lord นะครับ เนี่ยมันตีเป็นอะไร มันตีเป็น Shadow นะครับ ซึ่ง Shadow เนี่ยกับกับอันนี้นะครับ Shadow กับ Undead เนี่ยมันตีเราเข้าเท่าไหร่นะครับ เนี่ยคือ Undead แล้วก็ Shadow ตีเราเข้าเพียงแค่ ศูนย์จุดสองห้า เท่านั้นนะครับ เนี่ยเราเป็นธาตุพิษใช่ไหม แล้วก็ Shadow กับ Undead อัดเราเข้ามาเพียงแค่จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลือ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ ใบนี้ก็เลยทำให้เราถึกขึ้นได้มากมายนะครับ ถ้าเราใช้อย่างถูกจังหวะนะ เอาง่ายๆนะครับ ใส่หนอนแดงคมทุกจังหวะนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ